เอ่อหลายคนถามมาเรื่องนี้เยอะนะฮะผมก็เลยอ่ะพูดด้วยก็ได้นะฮะกลับมาดูข่าวประเทศไทยหน่อยครับ JKN นะครับ <coughs> แอนจักรพงศ์นะฮะก็ เอ่อมีปัญหาเรื่องการ reschedule นะการจ่ายบอนด์ในวันที่หนึ่งนะที่ผ่านมาประมาณหกร้อยเก้าล้านบาทนะครับหกร้อยเก้าล้านบาทเนี่ย ดีลเมื่อวันที่หนึ่งแล้วก็จ่ายไม่ไหวนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีอยู่ประมาณร้อยกว่าล้านนะฮะแล้วก็มีการขอเลื่อนพักชำระหนี้มาแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะ เอ่อเขาบอกว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเขาจะจ่ายแน่นอนนะครับเอ่อความน่าสนใจก็คือเอ่อการขาดสภาพคล่องของบริษัท เอ่อที่ไปซื้อ Miss ไอ้ Miss Universe มาเนี่ยแหละนะฮะดูซิว่าเป็นยังไงนะครับความน่าสนใจคือหลังจากนี้เนี่ยวันที่สิบเอ็ดนะ September นะจะต้องจ่ายอีกนะบริษัทคุณแอนเนี่ยจะต้องจ่ายอีกเอ่อ October วันที่ยี่สิบนะ November สิบแล้วก็สิบสาม สิบห้า ยี่สิบสี่นี่คือตารางการชำระหนี้ทั้งนั้นเลยนะที่จะต้องจ่าย เอ่ออีก six track of bond นะครับคือ รวมเงินทั้งสิ้นเนี่ย สองจุดเจ็ดหก billion นะ สองพัน กว่าล้านนะ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านที่ต้องจ่าย ไม่แน่ใจว่าจะหาเงินทันภายในอีกสองเดือนหรือเปล่านะครับแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยคุณแอนก็ออกมาบอกว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันตรงกับช่วงที่เราน่าจะ generate ได้ได้ก็คือตัว Miss Universe มันก็จะมาตอนประมาณปลายปีใช่ไหมก็น่าจะได้นะครับทีนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์กันอันนี้เล่าสู่กันฟังเล่นๆนะเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็พิมพ์พิมพ์มาได้แล้วกันนะครับธุรกิจหลักของ JKN เนี่ยมันคือธุรกิจการซื้อมีเดีย ซื้อมีเดียแล้วก็มา มาปล่อยในช่องนะเขามีช่องของตัวเองเนี่ย JKN เอ่อไอ้ผมวิเคราะห์นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะก็ไปดูงบการเงินดูอะไรมาเนี่ยมันก็ ก็ระดับหนึ่งนะแต่ว่า ส่วนตัวมองว่าอืมเทรนด์มันเทรนด์มันตกนะเทรนด์แบบนี้มันตกเทรนด์ของการเสพไอ้ไอ้ดิจิตอลทีวีเนี่ยมันเริ่มตกแล้วคนก็เริ่มไปหันไปเสพเนี่ยอย่างเพื่อนๆในช่องเนี่ยก็ ประทานโทษนะบางคนแทบไม่เปิดทีวีแล้วอะไม่เปิดช่องแล้วอะนะครับถ้าจะเปิดคือเขาจะเสพคอนเทนต์ที่มัน specific เท่านั้นนะทุกวันนี้เวลามันมีค่านะถ้าคุณจะดูทีวีไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยมันจะไม่ใช่นะคือเขารู้ว่าเขาต้องดูอะไรนะตื่นเช้ามาเขาจะต้องดูอันนี้ก่อนนะอาจจะดูดู Big Morning Talk คนคนที่ดูก็คือต้องดูนะครับคนที่จะดูข่าวอื่นต่อก็ต้องดูคือเขาจะมีตารางของเขาแต่ละวันแล้วเขาก็จะไม่ ไม่ไม่มีการเปิดอะไรไปเรื่อยๆละนะฮะอันนี้ก็จะเทรนด์เนี้ยมันมันมันเริ่มเปลี่ยนไปนะมันก็จะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการซื้อคอนเทนต์มานะครับการซื้อคอนเทนต์เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับคอนเทนต์เนี่ย มันแพงนะ มันไม่ได้ถูกๆนะฮะซื้อเข้ามาแล้วก็คุณก็เอามาปล่อยดูถ้าขาดทุนก็คือคนดูมันน้อยนะฮะเออรายได้มันจะมาจากไหนบางทีเก็บคนดูมันก็ไม่ได้เยอะมันต้องมาเก็บพวกโฆษณาโฆษณาแล้วบางทีโฆษณาเขาก็ไม่นิยมไปโฆษณาในช่องอะไรแบบนั้นแล้วนะในทีวีนะเดี๋ยวนี้มันก็จะโฆษณาในในช่องข่าวช่องอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะมัน มันไม่ง่ายอ่ะ แล้วก็คนโฆษณาเดี๋ยวนี้เขาก็มีช่องทางเลือกเยอะ ไม่ต้องโฆษณาในช่องทางเดิมๆแล้วก็ได้นะ แล้วมันก็ตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าอีกอะไรแบบเนี้ย เอ่อ ทำให้รายได้ในมุมแบบเนี้ยผมว่ามันเริ่มตกนะ ถึงแม้ไปซื้อ Miss Universe มาแล้ว Miss Universe มันจะพอ มันก็ดูดีนะ มีแบรนด์ แต่ไอ้ธุรกิจหลักเดิมๆเนี่ย ส่วนตัวนะ มองว่ามันยังไม่ มัน มัน มันไม่ได้นะฮะ แล้วเวลาคุณไปแทงบัญชีเนี่ย อย่าลืมนะ เวลาคุณไปซื้อพวกคอนทงคอนเทนต์แบบนี้มาเนี่ย มันเอาไปแทงเป็น ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้จบบัญชี แต่ผมเข้าใจว่ามันไม่สามารถไปใส่ไว้ในตรง เอ่อ หักไอ้ตรงเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยนะ มันสา มัน มัน มันไปใส่ในช่องของต้นทุนที่มันแบบ สาม เดือน หก เดือน ค่อยๆหักไปเรื่อยๆนะ ซึ่งไอ้แบบเนี้ยมันจะทำให้เราไม่ได้เห็นผลกำไรโดยตรงนะฮะ ถ้าคุณไปดูในงบการเงินเนี่ย คุณอาจจะไม่ ไม่เห็นผลกำไรมันโดยตรงแล้วก็ได้นะฮะ เพราะว่าผลกำไรเนี่ย ถ้าเราไปดูเนี่ย มันติดบวกนะ ผลกำไรติดบวก แต่ทำไมมันไม่มีตังค์จ่ายหนี้ฟะ <laughs> เราเข้าใจไหม คือเราดูบริษัทที่มีกำไร แต่ทำไมวันนี้จ่ายหนี้ไม่ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันมีปัญหาสภาพคล่องไง มันมีกำไรแต่มันเป็นกำไรที่มันไม่ได้มีเป็นเงินสดรอ รออยู่ในธนาคารจ่ายได้ มันมีปัญหาเรื่อง liquidity และไอ้ปัญหา liquidity คืออะไร มันก็ต้องไปดูเรื่องการจดบัญชีนะครับ จริงๆ ถ้าให้ดูดีๆ มันต้องดูที่ cash flow นะครับ in กับ out เนี่ยชัวร์สุดบอกชัวร์ๆเลยนะ ถ้า cash flow มันชัดนะว่า เอ่อ ลบอะนะ มันก็ต้องคิดละนะ ถึงแม้ในมุม ในมุมไอ้ตัวกำไรมันจะขึ้นนะ แต่ว่ามันเป็นกำไรบน บนพอคุณมีกำไรอ่ะ คุณก็ต้องไปลงทุนซื้อคอนเทนต์ของเดือนต่อไปนะ ไอ้ ไอ้ตรงซื้อคอนเทนต์เนี่ยดันซื้อมากกว่าเงินที่เข้า ไม่รู้แหละ cash flow มันไม่โกหกใครนะ เข้าเนี่ยกับออกมันไม่ balance ออกมันมากกว่าเข้า แล้วออกมันเยอะกว่าเข้าเยอะด้วยนะ สำหรับ JKN อันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ก็อาจจะต้องมีตัว ตัว boost รายได้อย่างตัว Miss Universe มาทีนึง มันก็จะ cover หรือเปล่า แล้วก็ไอ้ธุรกิจหลักเนี่ยมันดูจะมีปัญหา ก็ต้องมีการปรับ เอ่อ หลายเรื่องนะ Product เนี่ย มี Product Line เนี่ย เห็นไหม Drink Skin Care Spa Product เขาก็จะทำเป็น Product แบบนี้ออกมาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เอ่อ คุณแอนเขาก็ออกมา อ่ะ แถลงแล้วกันนะฮะ อืม ก็ดูต่อไปวันที่ สิบเอ็ด นี้แหละว่าจะจ่ายหนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าคิวใกล้ใกล้สุดมันคือ สิบเอ็ด September นะฮะ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ เอ่อ รวมๆไอ้ล็อตหลังนี้ก็ สองพัน กว่าล้านก็เยอะอยู่นะฮะ อืม ประมาณนั้น โอเค ใช่ครับอาจารย์ <laughs> เฉลี่ยหลายๆปี ทำ ซี เอฟ สภาพคล่อง ทำให้ ซี เอฟ นั่นแหละ อืม ประมาณนั้นนะฮะ ผมก็วิเคราะห์ เอ่อ บ้านๆแล้วกันนะ ไม่ต้องพูดอะไรมันเป็นเทคนิคมากนัก ถ้าผมพูดภาษาบัญชีเยอะๆ ไม่เข้าใจอีกนะ ยาก <laughs> ประมาณนี้ เอาเป็นว่าหุ้นร่วงเนี่ย พอชำระไม่ได้เนี่ย อื้อหือ ร่วงหนักนะ แล้วก็กระทบอะไรหลายๆเรื่องเลยนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันให้ดีช่วงนี้ ไทยเราก็แย่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า เอ่อ จะดีไปซะหมดนะฮะ